สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกับเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการจัดพอร์ตสินทรัพย์ คือได้อ่านข้อเขียนชิ้นหนึ่งมา เขาพูดถึงมุมมองที่เอ่อต่างออกไปหน่อย ไม่ใช่แนวหาทางรวยเร็วๆนะครับ แต่เหมือนเป็นการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมทางการเงินเพื่อ เขาใช้คำว่าอยู่รอดอย่างมีโอกาสนะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ประเด็นเรื่องอยู่รอดอย่างมีโอกาสเนี่ย
ใช่ครับ แล้วเหมือนแก่นหลักที่ผมจับได้นะ คือเขาอยากให้เราปรับเอ่อปรับวิธีคิดกันใหม่เลย จากที่แบบปกติเราจะพยายามเลือกสินทรัพย์ให้มันถูกตัวที่สุด หรือแบบกลัวว่าจะพลาดโอกาสใหญ่ๆ ที่เรียกว่าตกรถอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ค่ะ
เขาบอกให้เปลี่ยนไปเน้นการเอ่อวางโครงสร้างมากกว่า คือสร้างระบบที่มันพร้อมรับมือกับอะไรที่ไม่คาดฝัน ประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการยอมรับเลยว่า จริง ๆ แล้วเราไม่มีทางรู้เอ่อรู้เรื่องอนาคตได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นแทนที่จะไปทุ่มกับการเดาให้ถูกอย่างเดียว ข้อเขียนนี้เขาเสนอว่านักลงทุนที่ดีเนี่ยควรมุ่งไปที่การสร้างสร้างโครงสร้างพอร์ตที่มันแข็งแรงพอ คือที่จะรับมือกับความผิดพลาดได้
อ๋อ หรืออย่างที่เขาเขียนไว้เลยคือ วางตัวเองให้ไม่ตายเมื่อผิด แล้วก็อยู่ให้พอเมื่อใช่นะคะ มันเหมือนการออกแบบระบบที่เปิดให้โอกาสเข้ามาทำงานได้เอง มากกว่าจะไปพึ่งการเดาแม่นๆ อย่างเดียว
ไอ้ประโยคว่าวางตัวเองให้ไม่ตายเมื่อผิดเนี่ยครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ ในทางปฏิบัติมันจะออกมาหน้าตาประมาณไหนตามแนวคิดนี้ครับ
อืม ตามแนวทางที่เขาเสนอมานะคะ ก็อาจจะหมายถึงการจำกัดความเสี่ยงในแต่ละไม้ที่เราลงไปนะคะ เช่นกำหนดไปเลยว่า ลงทุนในสินทรัพย์ตัวนี้ได้ไม่เกินเท่าไหร่ของพอร์ตทั้งหมด
อ๋อครับครับเพื่อที่ว่าคือถึงแม้การตัดสินใจครั้งนั้นมันจะพลาดไปบ้าง มันก็จะไม่กระทบทั้งพอร์ตแบบรุนแรงจนถึงขั้นเอ่อเสียหายหนักหรือที่เขาเปรียบเลยว่าโดนน็อกเอาท์ไปซะก่อนนะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือเน้นให้อึด ให้ทนทานไว้ก่อน ให้โครงสร้างมันแข็งแรง
ใช่ค่ะ เพื่อให้เรายังอยู่ในเกมต่อไปได้เรื่อยๆ
ทีนี้พอพูดถึงโครงสร้างอะครับ ในข้อเขียนมีแนวทางแนะนำไหมครับว่า ควรจะเอาอะไรมาประกอบร่างเป็นโครงสร้างบ้าง ให้มันเอ่อหลากหลายแบบมีกลยุทธ์ไม่ใช่แค่กระจายกระจายไปเรื่อยเปื่อย
มีค่ะ เขามีการแจกแจงบทบาทของสินทรัพย์แต่ละประเภทไว้ได้น่าสนใจทีเดียวค่ะ คือไม่ใช่แค่กระจายไปมั่วๆเพื่อลดความเสี่ยงผิวเผินนะ แต่เป็นการวางให้แต่ละส่วนเนี่ยมันทำงานได้ดีในสภาวะที่ต่างกันออกไป
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น หุ้นเขามองว่าเป็นตัวแทนของเศรษฐกิจจริง ๆ พื้นฐานเศรษฐกิจโดยรวม ส่วนพวกคริปโตอย่างบิตคอยน์เนี่ยก็สะท้อนเอ่อพลวัตของโลกยุคใหม่เทคโนโลยี หรือความผันผวนที่มันสูงขึ้น
อืม ครับ
ขณะที่ทองคำอันนี้คลาสสิกหน่อย ก็ถูกมองว่าเป็นเหมือนที่หลบภัย safe haven เพราะในมุมมองของเขานะคะ เวลาความเชื่อมั่นในระบบการเงินมันสั่นคลอนเนี่ย ทองคำมักจะถูกมองว่ามันมีค่าในตัวเอง
อ๋อครับ ที่หลบภัย แล้วสินทรัพย์อื่นๆล่ะครับ อย่างพันธบัตรหรือว่าการมีธุรกิจส่วนตัว เขามองยังไงครับ
พันธบัตรเขาก็เชื่อมโยงกับเรื่องอัตราดอกเบี้ย แล้วก็อารมณ์ความกลัวในตลาดนะคะ อย่างที่เขาชี้ให้เห็นว่าเวลาคนแห่ไปซื้อพันธบัตรเยอะๆ เพราะกลัวเนี่ย มันก็อาจจะสะท้อนมุมมองต่อทิศทางดอกเบี้ยในอนาคตได้เหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ
ส่วนการมีธุรกิจของตัวเองอันนี้ก็สำคัญ คือเป็นแหล่งสร้างกระแสเงินสดหรือ cash flow ที่ดี หรือแม้แต่การเทรดสั้นๆ เขาก็มองว่ามีบทบาทในการจับจังหวะตลาดได้เหมือนกันค่ะ
ครับผม
เป้าหมายรวมๆก็คือการสร้าง เหมือนสร้างสนามที่โอกาสมันเข้ามาได้จากหลาย ๆ ทางพร้อมกันนะคะ
มีอีกคอนเซปต์หนึ่งที่ผมว่าเท่ดีนะครับ ในข้อเขียนนี้เขาพูดถึงเรดาร์ลับ อันนี้คืออะไรล่ะครับ ฟังดูเหมือนบอกว่าไม่ต้องถือทุกอย่าง แต่ต้องคอยดู
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย แนวคิดเรดาร์ลับก็คือ เราไม่จำเป็นต้องไปลงทุนในทุกสินทรัพย์หรอกค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือต้องคอยจับตาดู คือทำความเข้าใจว่าสินทรัพย์แต่ละตัวเนี่ย มันกำลังส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับภาพใหญ่ของเศรษฐกิจของโลกอยู่ เหมือนเรามีเรดาร์คอยตรวจจับความเคลื่อนไหวตลอด แม้ว่าเราจะไม่ได้ส่งเครื่องบินรบของเราออกไปตรงนั้นก็ตาม
อ๋อ แล้วการเข้าใจสัญญาณพวกนี้มันจะมาช่วยเราได้ยังไงครับ ถ้าเราไม่ได้ถือสินทรัพย์ตัวนั้นๆอยู่ มีตัวอย่างไหมครับในข้อเขียน
มีค่ะ เขามีการตั้งคำถามเชิงสัญญาณไว้น่าคิดนะคะ เช่น เอ่อ ทองคำกำลังขึ้นเนี่ย มันเป็นสัญญาณว่าคนกังวลเรื่องเงินเฟ้อรุนแรงขึ้นหรือเปล่า หรือว่าการที่บิตคอยน์ดูนิ่ง ๆ ไปช่วงนี้ อาจจะแปลว่านักลงทุนกำลังหาที่พักเงินที่มันนิ่งกว่า เสถียรกว่า
อืม
หรืออย่างหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ไม่ค่อยไปไหนเนี่ย อาจเป็นเพราะว่าตลาดกำลังเอ่อรอดูความชัดเจนเรื่องนโยบายดอกเบี้ยอยู่หรือเปล่า การทำความเข้าใจความเชื่อมโยงพวกนี้ค่ะ มันช่วยให้เราประเมินภาพรวม แล้วก็ตัดสินใจเรื่องอื่น ๆ ของเราได้ดีขึ้น แม้จะไม่ได้ลงเงินในสินทรัพย์ตัวนั้นตรง ๆ ก็ตามค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนกับว่า องค์ประกอบทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่นะครับ ทั้งเรื่องวิธีคิด การสร้างโครงสร้าง การอ่านสัญญาณเนี่ยมันนำไปสู่เป้าหมายใหญ่เป้าหมายเดียวเลย ที่ข้อเขียนเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันทางการเงิน ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเอ่อหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคำว่าภูมิคุ้มกันทางการเงินนี้เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากๆเลยนะคะ คือมันคือการออกแบบพอร์ตที่ไม่ใช่ให้ชนะ หรือแบบกำไรสูงสุดตลอดเวลา แต่ให้เราไม่โดนน็อกเอาท์อะค่ะ คือไม่เสียหายหนักจนต้องออกจากเกมไปซะก่อน
อ๋อ ครับ
เป้าหมายก็คือให้เรายังยืนหยัดอยู่ในสนามได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่โอกาสทางการเงินครั้งใหญ่ ๆ ซึ่งซึ่งข้อเขียนเขาย้ำเลยนะว่ามันมักจะเดินผ่านแล้วหายไปเลย ไม่ได้รอถามว่าเราพร้อมไหม
ครับ ไม่รอเลย
ใช่ค่ะ ดังนั้นการมีภูมิคุ้มกันตรงนี้ไว้เนี่ย มันเลยสำคัญมากๆค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ งั้นขออนุญาตสรุปปิดท้ายด้วยประโยคเด็ดจากข้อเขียนที่ชื่อ Money Atlas นะครับ เพราะว่ามันสรุปแนวคิดทั้งหมดนี้ได้ดีมากเลย เขาบอกว่า พอร์ตที่ดี ไม่ใช่พอร์ตที่ให้กำไรเร็วที่สุด แต่คือพอร์ตที่พาคุณไปได้ไกลที่สุด โดยไม่ต้องทิ้งศักดิ์ศรีระหว่างทาง คือมันเน้นเรื่องความยั่งยืนระยะยาวจริง ๆ นะครับ
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ งั้นเออดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงแล้วกันนะคะว่า ถ้าถ้าเราลองเอาแนวคิดเรื่องการทำความเข้าใจ สัญญาณจากความเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆ ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ไปลองปรับใช้ดู มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อข่าวเศรษฐกิจหรือเหตุการณ์ต่างๆ รอบตัว ในชีวิตประจำวันของเราไปได้ยังไงบ้างคะ แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ลงทุนโดยตรงเลยก็ตาม ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ